พามาชม แม่ให้ ข้าวไก่นะครับให้ก็ให้รำแล้วก็ให้ข้าวเปลือกแล้วก็นะครับผมมาดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผมเป็นไก่บ้านนะครับผม เนี่ยฮะเป็นฟาร์มไก่ของคุณแม่นะครับผมการเลี้ยงไก่บ้านนะครับเลี้ยงไว้ที่สวนนะครับผมเนี่ยฮะการติดตั้งตะข่ายต่างๆนะครับมีการก่อกั้นโซนไม่ให้มันออกไปข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวมันจะทำทำลาย พืชข้าวต่างๆบริเวณ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะแม่ แม่ มาดูไก่บ้านของคุณแม่นะครับผม นี่ฮะเป็นฟาร์มไก่เล็กๆนะครับผมแต่มีรายได้แทบทุกวันเลยนะครับผมก็จะมีชาวบ้านมาซื้อตลอดเลยนะครับผม นะฮะผมอยู่ฝั่งโน้นเลยนะครับผมเต็มเลยนะครับผม ก็หลายตัวมากเลยไก่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมไม่มีผสมตัวอื่นนะครับผม ผมจะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับผมมีแต่แม่เข้าไปอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวมันจะแตกตื่นนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาที่ฟาร์มไก่ของคุณแม่เท่าไหร่นะครับผม มันเดี๋ยวมันจะแตกตื่นนะครับผมนี่ฮะ บรรยากาศที่ฟาร์มไก่บ้านนะครับผม นี่ครับผมหลายตัวมากเลยนะฮะ อืม ก็จะมีคอกอยู่สองคอกนะครับผม ตรงจะกั้นตรงกลางตรงนี้นะครับผมกั้นตรงกลาง นี่นะครับผม บริเวณไก่บ้านนะครับผม นี่ฮะใครที่อยากสนใจอยากจะเลี้ยงไก่นะครับผมก็มาดูการทำพื้นที่ให้อยู่นะฮะผม ก็ ไม่ให้มันออกไป จิก ข้าวของชาวบ้านนะครับผมที่บริเวณข้างๆนะครับผมก็จะเพราะว่าข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาด้วยนะครับผม นะก็ แล้วก็ทำโซนให้มันอยู่นะครับผม เนี่ยฮะ แม่ก็จะมีรำให้กินนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับผม นี่ให้มันกิน สมประสานนะครับผม บางทีก็ตัดต้นกล้วยให้กินนะครับผมเพราะว่าลูกไก่มันชอบจิกต้นกล้วยนะครับผม เนี่ยฮะ ไก่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็บางทีก็ชาวบ้านก็จะซื้อเอาไปทำพันธุ์นะฮะ ซื้อเอาไปเลี้ยงเอาไปทำพันธุ์ซื้อตัวเล็กๆหรือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะฮะ ก็จะซื้อเอาไปแคบขยายเอานะครับผม ตัวนี้แม่ก็ขายอยู่ที่ ตัวหนึ่งนะครับผมก็คิดเป็นกิโลกิโลละแปดสิบบาทนะครับผม นี่ครับผมเป็นฟาร์มไก่บ้านนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมสองต้นเลยนะครับผม นี่ครับผม ก็ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกตื่นนะครับผมยกเว้นเจ้าของเขาคนเดียวนะฮะ แม่จะเข้าไปใกล้ได้นะครับผม นี่ครับผม นี่บางตัวก็ มีการกบไข่แล้วนะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นคอกนะครับผม เป็นคอก เราเป็นเล้านะครับผม ก็จะเข้าเองนะครับผมเข้าเองออกเองนะฮะผมขยับขยายเอา นี่ตัวเล็กๆก็ นี่ฮะผม นี่ อ่านะครับผม ตัวไหนที่ว่ามันเสียก็เอาออกนะครับผมไข่นะ ที่มันไม่ฟักนะครับผมเราก็หยิบออกนะครับผม นี่ครับผม ก็ผมจะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมไก่ใจตื่นนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ในการทำคลิปต่างๆนะครับผมงาน DIY งานการเกษตรต่างๆสวนยางนะครับผม ก็จะมีให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ